ค่ะอันนี้แพ็คสุดท้ายแล้วนะคะ พื้นที่นะคะ พื้นที่แห่งการแบ่งปันนะคะ น้ำแมกเนติกของเราอยู่ที่228ถนนอุปริสาร ตำบลในเมืองอำเภอ เมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ตรงด้านหน้าโน้นเป็นวินคลินิกนะคะ แล้วก็กำลัง สร้างโรงพยาบาลศัลยกรรมอีกโรงพยาบาลหนึ่งนะคะ ด้านหน้าที่รถวิ่งผ่านไปผ่านมาคือถนนอุปริสารนะคะ ส่วนด้านข้างนะข้างร้านของเรานะ ติดกับจุดแบ่งปันน้ำแมกเนติกตรงนี้ก็คือร้าน ซันโซนนะคะ ซันโซน Korean Street Food นะคะที่น้าออนเคย ถ่ายภาพให้ดูทุกครั้งนะคะ เป็นจุดที่ร่วมรับน้ำดื่มแมกเนติกกับเรานะคะ เมื่อกี้นี้อยู่ตรงนี้ก็2ถังนะคะ เขาจะสลับมาเนาะมีประมาณ4วันหนึ่งก็2ถังนะสลับกันมาแล้วก็4ถังบางวันก็ถึง5ถังเนาะพวกเราก็ดีใจนะคะ ที่มีโอกาสได้แบ่งปันน้ำแมกเนติกนะคะ วันนี้เป็นเคสพิเศษเนาะ เป็นโควต้าพิเศษนะคะ ที่ พวกเรานะคะโครงการรวมพลังแบ่งปันความดีนะคะ ได้ จัดเตรียมน้ำแมกเนติกนะเพื่อ โควต้าพิเศษเฉพาะกิจนะคะ ในงาน ของ พี่อิ๋วนะคะ พี่อิ๋วนี่นะคะแป๊บหนึ่งนะคะ ชื่อพี่พูนศรีเนาะพี่พูนศรีจำปาทองนะถ้าเราจำไม่ผิดนะเดี๋ยวขอดูชื่อนิดนึงนะ เป็นหนึ่งในผู้เข้าร่วมนะคะ โครงการรวมพลังแบ่งปันความดีนะคะ เฟสที่2ของเรานะคะซึ่งเป็นท่านหนึ่งที่จับสลากไปได้เรียบร้อยแล้วนะคะ จำได้แม่นเฉยเลยนะจริงนะคะ คือพี่พูนศรีจำปาทองนั่นเองนะขอบคุณนะคะขอบคุณมันสมองของตัวเองเนาะที่จำได้นะคะ พี่พูนศรี จำปาทองได้ เสียชีวิตนะคะลงจากการประสบอุบัติเหตุทำให้เส้นเลือดในสมอง แตกนะคะแตกแล้วก็เสียชีวิตในวันที่เราติดตั้ง จับฉลากติดตั้งเครื่องที่25นะวันที่25นั่นเองนะคะ ได้เสียชีวิตในวันได้เข้าโรงพยาบาลวันนั้นแล้วก็เสียชีวิตเนาะไปเยี่ยมไม่ทันนะคะแล้วก็ พอดีทางเราก็ยังไม่ทราบว่าเขาอยู่ที่โรงพยาบาลไหนเนาะทางโครงการรวมพลังก็ไม่ทราบมีการติดต่อนะประสานงานเนาะจาก น้องวันนะคะซึ่งเป็น ผู้แนะนำนะคะพี่พูนศรีให้เข้าร่วมโครงการซึ่งน้องวันก็เป็น คนที่ ได้ติดตั้งเครื่องนะคะ เครื่องที่22ของโครงการนั่นเองนะคะเพิ่งติดตั้งไป หมาดๆนั่นเองนะคะตอนนี้รูปก็ยังอยู่ในโปรไฟล์อยู่เนาะ ที่เอื้ออาทรนะคะ ก็ส่งข่าวเนาะส่งข่าวรวมทั้งลูกชายนะคะของพี่พูนศรีก็ส่งข่าวว่าคุณแม่เสียแล้วนะเราก็มีการจัดเตรียมน้ำเนาะ วันนี้จะเป็นวัน สวดพระอภิธรรมนะคะวันที่2เนาะ เราก็มีโอกาสจะได้นำน้ำแมกเนติกนะคะ ไปมอบให้นะคะ เพื่อที่จะเป็นส่วนร่วมนะคะใน ความดีนะคะ ที่เราเคยมีร่วมกันแล้วก็ความดีของน้ำแมกเนติกที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้อีกนะคะซึ่งเราก็เห็นคลิปของพี่พูนศรีแล้วเราก็คิดถึงนะก็คิดถึงพี่อ๋อยด้วยนะคะซึ่งเป็นพี่สาวนะคะ ที่เมตตานะพี่อิ๋วมาตลอดนะก็ขอให้ ทุกท่านนะคะพี่ พูนศรีจำปาทองนะพี่อ๋อยแล้วก็ลูก พี่อิ๋วแล้วก็สามีเนาะแล้วก็ทุกๆคนนะคะ ที่จะทำพิธีฌาปนกิจในวันศุกร์นะคะ ศุกร์ที่จะถึงนี้นะคะ คือวันที่ 28 เนาะ วันนี้เป็นวันที่ เนี่ยนะคะ วันที่ 27 นะคะ วันนี้ก็วันที่ 27 ก็พรุ่งนี้นะคะ วันนี้ก็ทางโครงการรวมพลังแบ่งปันความดีก็จะนำน้ำนะคะนำน้ำแมกเนติกนะไปมีส่วนนะในความดีเนาะมอบให้กับทุกๆคนนะคะที่มาร่วมงานนะของ พี่พูนศรีนั่นเองเนาะก็ทางโครงการก็ขอแสดงความเสียใจเนาะ มาณที่นี้นะคะ แล้วก็ขอให้ ทุกๆท่านนะคะที่มีโอกาสได้มา ร่วมทำความดีด้วยกันเนาะได้ดื่มน้ำแมกเนติกในงานนี้ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ